วัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้านครบวงจร Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ ไหลพิกัด หนึ่งร้อยหกสิบสาม ปอนด์นะครับ นี่เป็นเส้นที่สามแล้วนะครับ เด่นพนมพราน ยี่สิบหก
แปดสนามมวยลุมพินี ท่านพลตรีวสันต์พึ่งสำเภาครับในฐานะเป็นโปรโมเตอร์ อ่าครับตีเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะตีไม่เจ็บเดี๋ยวกรรมการจะแยกครับ ไม่ให้มันได้ได้ความสะใจครับ ได้น้ำหนักได้ทิศทางได้บรรยากาศ
โอ้โห มีตี โอ้โห แข้งซ้ายเนื้อๆครับเพชรกันทัด อ้าว อยู่ที่มุมครับแม่หักศอก อ้าวโอ้โห
ลุดมา กวางเหลียวหลังครับ
มาแล้วครับแข้งซ้ายโดนจับ
อ่าครับ นี่ดีกรีนักกีฬาทีมชาติระดับซีเกมนะครับเด่นพนม
ตายได้ครับ โอ้โห เพชรกันทัดมาแล้วครับ เข่าซ้าย
แม่สุภชัยอโยธยาไฟยิมก็มานะครับคุณมารุตครับ นี่ครับมาเชียร์ครับช่วยกันเชียร์แทง บนเวทีนั้นใส่กันเต็มที่ครับลงมาเป็นเพื่อนกันเอา ใครจะเป็นแชมป์เตะไม่เตะเพชรกันทัด โอ้โห
โอ้โห
ขวาเด่นพนม แสงเข่าครับ
ดีคนละอย่างจริงๆครับคู่นี้แม่แข้งซ้ายยังมาครับเพชรกันทัดเข่าขวา
อย่าประหยัดซ้ายไม่ต้องประหยัดครับ เด่นพนมนั้นเข่าอาชีพอยู่แล้ว
ครับ ของใครจะมาโอ้โหแข้งขวามาครับเด่นพนม แม่เงื้อมาแต่ละทีนี่มันเข้าตาจริงๆนี่ครับแข้งซ้ายเหมือนกันเข้าตามเข้าไป
<laughs> เชียร์กันจะโพกเชียร์กันสุดฤทธิ์ครับโยนเข่าลอยเข้าไปเด่นพนม
แหมราคา
แม่ตี นี่ครับซ้ายยกบังเก็บไว้เก็บแข้งซ้ายดีๆครับเด่นพนม เพชรกันทัดก็อย่าท้อครับเตะไปเรื่อยๆมีเติมอย่างอื่นบ้างครับ เตะไม่เข้าต้องเปลี่ยนยุทธศาสตร์แล้ว โต้บ้างครับ นี่เป็นเกมกีฬาล้วนๆครับไม่มีการพนันขันต่อนะครับ ว่ากันด้วยที่ศาสตราอาวุธมวยไทย
โอ้โห
ความชัดเสียเรียม เอฟ เอ กรุ๊ปเสียเรียมบ่อปลาบุญชูครับ เสียเรียมหนองคายครับมา ออกไม่ออกออกไม่ออกครับทั้งคู่ ตั้งตั้งยังไม่ถนัด แม่ได้นะครับ นี่ครับเป็นการต่อยอดเป็นการส่งเสริมไปด้วยนะครับ ให้มวยใหญ่ได้ขยับขยายครับ สิบวินาทีนี่แม่ยาวเหยียดเกียรติบรรจงแล้วครับ เวลาอีกเหลือ ขวาอีกทีนะครับขวาแล้วถีบเลยครับ ดูภาพช้าครับ
โอ้โห บิดมีศอกนะครับ เพชรกันทัดแล้วก็ตีครับเข้าบริเวณกลางหลัง
ให้คะแนน ยี่สิบเก้า ต่อ ยี่สิบแปด ทั้งหมด for our champion from the red corner เด่นพนมพราน ยี่สิบหก ครับ เป็นแชมป์ของเราครับ ยินดีด้วยครับ